นนกุลเคลียร์ดราม่าออกงานกับคู่จิ้นไม่สะดวกตอบเรื่องส่วนตัว กลายเป็นดราม่าขึ้นมาจุดชนวนให้เป็นที่พูดถึงในโซเชียลทันทีหลังนักแสดงหนุ่มนนกุลชานนท์ กับคู่จิ้นไบร์ทรพีพงศ์ซึ่งร่วมงานการในซีรีส์วายพีเรียดหอมกลิ่นความรัก และได้ออกงานอีเวนต์คู่กันแต่มีการขอสัมภาษณ์เรื่องส่วนตัวของนนกุลเกี่ยวกับความรักกับนางเอกรุ่นพี ไม้เอกแอปทักษอรในขณะที่ไบร์ทยังยืนอยู่ในวงสัมภาษณ์ด้วยซึ่งนนกุลได้รีบยกมือไหว้ขอโทษสื่อ พร้อมบอกว่าเรื่องส่วนตัวขอละไว้ก่อนทำให้เกิดดราม่านี้ขึ้นตามมา ล่าสุดนนกุลเปิดเผยถึงเรื่องนี้ว่าก่อนอื่นผมต้องขอชี้แจงในเรื่องของวันก่อนที่ไม่ได้ให้สัมภาษณ์เรื่องส่วนตัวไป ส่วนตัวไม่ได้มีอะไรปิดบังอยู่แล้วเพราะไม่มีเหตุผลอะไรต้องปิดบัง เพียงแต่ว่าอย่างที่ทุกคนเห็นเลยว่าหน้างานไม่สะดวกให้สัมภาษณ์เรื่องส่วนตัว และก็ไม่ได้มีการแยกไม้สำเดี่ยวเพราะตอนที่พี่ๆถามเรื่องส่วนตัวมา ผมก็เลยคิดว่างั้นเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าดีกว่าก็คือวันนี้ และผมมองว่าตอนนั้นมันตื่นตระหนก ผมก็เลยเลือกใช้คำพูดที่มันซอฟต์ที่สุดกับทุกฝ่าย ซึ่งก็คือผมพูดว่าสำหรับงานคู่ผมอาจจะไม่ขอสัมภาษณ์เดี่ยว แต่พอมาคิดทบทวนแล้วมันเป็นการให้เกียรติคู่ของเราและตัวผมในอนาคต ไม่ว่าใครก็ตามมีเรื่องประเด็นที่จำเป็นต้องชี้แจงณช่วงเวลานั้นผมก็ยินดีที่จะให้เขาชี้แจง โดยที่ผมก็จะมองว่าไม่ได้เป็นการให้เกียรติอะไรผมแค่มองว่าประเด็นร้อนในช่วงเวลานั้น อาจจะต้องชี้แจงหรือมีความจำเป็นส่วนตัวผมไม่ได้ติดอะไรหรืออึดอัดใจอะไรส่วนตัวมีโอกาสเห็น feedback ดราม่าจากแฟนคลับ แต่ไม่ได้เห็นรายละเอียดเยอะเพราะตัวผมเองก็เข้าใจทุกฝ่ายเข้าใจการทำงานของทุกคน สุดท้ายผมมองว่ามันอาจจะเป็นเรื่องของการสื่อสารผิดพลาด ก็เลยอยากให้ทุกคนรวมไปถึงแฟนคลับเข้าใจตรงนี้